โหดเอ่ยโหดร้ายทำลายชาติ พังวินาศสันตโร โอทินทาน เจ็บทั้งใจ เจ็บทั้งกายบางวายปราณ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ นี่คือรายการ ตามรอยพระยาตากไปกู้ชาติ เป็นเรื่องราวในอดีตที่ผมได้เรียบเรียงขึ้นไว้และนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังในรูปแบบของการ เล่าไปคนเดียวนะครับไม่ใช่การแสดง กระผมขอบคุณครูชินกรไกรราชศิลปินแห่งชาติที่ได้ทำเพลงไว้ให้ผมซึ่งเป็นเพลงที่ผมนำมาใส่เป็นไตเติ้ลหัวรายการและขอบคุณคุณปอกรุงเก่าคลุยละมุนซึ่งได้ ทำให้ผมได้มีเพลงเป็นเพลง background ประกอบ ฟังเพลินๆไปพร้อมๆกับเสียงเล่าของผมนะครับเรื่องนี้มีอยู่หลายตอนด้วยกันเชิญท่านติดตามรับฟังได้ณบัดนี้ครับ อย่าให้มันรอดไปได้ ข้าจะไปบัญชาการอีกทางหนึ่ง ซีกในเมืองจันทบูร มันประกอบไปด้วยหมื่นซ่อง ขุนราม ได้คุมกองทหารอย่างสบายๆ เพราะ มั่นใจว่าภายนอกเมืองเงียบ แต่ว่า ค่ำนี้ฟ้ามืดสนิท ดูทะมึน หมื่นซ่อง จึงบอกกับขุนรามว่า คืนนี้ ข้าขอนอนหลับสักตื่นหนึ่ง ท้องฟ้ามัวมัวแบบนี้ แหมอากาศสบาย หรือว่าฝนจะตก ขุนรามจึงตอบว่า ไม่น่านะท่านหมื่น เมื่อกลางวันแดดยังจ้าจ้าอยู่ บรรยากาศในขณะนั้น เสียงนกทั้งฝูง กับพลือปีกบิน หมื่นซ่องจึงเอ่ยขึ้นว่า เอ๊ะท่านขุนราม ท่านสังเกตอะไรไหม เวลานอนกลางคืนดึกๆอย่างนี้ ท่านคิดถึงอะไร ขุนรามจึงตอบว่า ก็คิดถึงนางเล็กๆที่บ้าน ป่านนี้มันคงเหงา มันคงคิดถึงข้าล่ะ แหม คิดเหมือนกันเลยหมื่นซ่องสอดขึ้น ขณะนั้นเอง เสียงนกทั้งฝูง กระพือปีกบินออกจากที่พัก ขุนรามเอ่ยขึ้นอีกว่า เอ คืนนี้ข้าได้ยินเสียงนกมันกระพือปีก ดังพึบพับไปหมด เอ๊อย่างนี้นี่ มันจะเกิดอะไรขึ้นไหม หมื่นซ่องจึงตอบว่า สบายใจได้เลย ท่านขุน ทหารมารายงานว่าพญาตากมันรื้อค่ายหนีไปแล้ว นอนให้สบายเถอะท่าน ดึกมากแล้วนะท่าน พรุ่งนี้ภาระอันหนักหน่วงมันอาจจะมีเกิดขึ้นก็ได้คืนนี้ท่านนอนซะนอนซะ ขุนรามจึงบอกว่า พูดเป็นลางไปได้ ไม่มีอะไรนะท่านหมื่น ซีกของกองทัพเจ้าตาก ทิน พา พังพลายแหวนเข้ามาใกล้ พร้อมกับเจ้าตากและแก้วตา ทิน ได้เอ่ยขึ้นกับพญาตากว่า ขอเดชะ ทหารมารายงานว่า ไอ้พวกทหารบนเชิงเทิน หลับไปหลายจุดแล้วพระเจ้าค่ะ จะทรงโปรดให้เข้าตีช่วงไหนก่อนพระเจ้าค่ะ เจ้าตาก ได้ยกมือขึ้นประนมต่อหน้าฟ้าดิน ก่อนจะกล่าวคำขอสมาอาภัย ข้าต้องขออภัย ต่อพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระหลักเมืองอันเรืองฤทธิ์ ที่สถิตเป็นมิ่งขวัญของชาวจันทบูร ข้ามิได้มาล่วงเกินท่าน หากแต่พญาจันทบูร มิยอมเข้าด้วยกับข้าที่อุตส่าห์มาชวนให้ช่วยกันไปรบกับพม่า ขอให้ข้ามีชัย เหนือพญาจันทบูรด้วยเถิด เมื่อสิ้นเสียงกระทำสัตย์ของเจ้าตาก เจ้าตากจึงร้องสั่งควานถ้าข้าสั่งยิงปืน ให้ใสพลายแหวนเข้าไปที่ประตูเมืองจันทบูร ทิน ได้แหงนหน้าขึ้นไปมองบนเชิงเทิน และเห็นทหารที่ยืนพิงเสาและหลับอยู่ จึงเอ่ยเตือนเจ้าตากขึ้นว่า พวกทหารที่มันอยู่บนเชิงเทินนั่น มันเห็นพระองค์ชัดเจนเลยนะพระเจ้าค่ะ เจ้าตาก ได้ตอบทินมาเบาๆว่า ข้าไม่มีทางเลือกเว้ย มันมีหนทางเดียวที่ข้าจะต้องเข้าเมืองจันทบูร ด้วยวิธีนี้ให้จงได้ ถิ่นจึงร้องบอกแก้วตา เอ็งระวังหลังให้พระเจ้าตาก ข้าจะพาพลายแหวนเข้าไป แล้วเอ็งระวังตัวเองด้วยนะ ข้าห่วงเอ็งนะนางแก้วตา พี่ถิ่นอย่าห่วงข้า นำพลายแหวนเข้าพังประตูจันทบูรณ์ให้ได้ อึดใจนั่นเอง เจ้าตากก็ประกาศสิทธิ์เสียงกังวาน ยิง เสียงปืนใหญ่ดัง3 นัด เป็นสัญญาณเข้าโจมตี เสียงทหารฝ่ายพญาตาก บุกเข้าประทะกับทหารที่รักษาประตูเมืองจันทบูรณ์อย่างสนั่นหวั่นไหว เจ้าตาก ส่งสัญญาณให้ทหาร เข้าไปในประตูเมืองจันทบูรณ์ เสียงรบอันจ้าระวันก็เกิดขึ้น ขณะนั้นหลวงพี่ชัยได้ร้องสั่งกับถิ่นว่า ไอ้ขุนถิ่น เอ็งระวังเจ้าตากให้ดีนะเว้ย ที่เหลือพวกเรา บุก มิช้ามินานเท่าใด พลายแหวน คชสารคู่ใจของพระเจ้าตาก ก็ใช้งวง และงา และเท้า ทำลายประตูเมืองจันทบูรณ์ได้สำเร็จ โดยใช้เวลาไม่นานนัก ประตูเมืองจันทบูรณ์ก็พังลง และทันทีนั้น ได้เกิดเหตุมหัศจรรย์ขึ้น เมื่อหากระสุนที่ทหารเมืองจันทบูรณ์ที่อยู่บนเชิงเทินเหนือประตูเมือง ได้ระดมยิงเข้าใส่เจ้าตากและทหารที่บุกพังประตู แต่ที่ว่าเกิดเหตุอัศจรรย์และแปลกประหลาดก็คือ ไม่มีกระสุนเม็ดใด ที่จะถูกทหารและพระเจ้าตาก แม้แต่น้อย ประตูเมืองจันทบูรณ์ ได้พังลง ในเวลาค่อนรุ่ง กองทัพน้อยของ เจ้าตาก ก็สามารถเข้ายึดเมืองจันทบูรณ์ได้เป็นที่เรียบร้อย เจ้าตากและเสนาบดี ขุนทหารและพญาทั้งหลาย ได้พากันเดินตรวจสอบไพร่พล และทหาร ที่มีชาวบ้านเข้ามารายงานเจ้าตาก ซึ่งขณะนั้น ชาวบ้าน ไม่มีใครเคยเห็นหน้าของเจ้าตากแม้แต่คนเดียว พวกชาวบ้านจันทบูรณ์ เคยได้ยินแต่ชื่อของเจ้าตาก ซึ่ง บรรดาชาวเมืองจันทบูรณ์ ได้รู้จักชื่อของเจ้าตาก ไปในทางรบ ขณะนั้นเจ้าตากได้เอ่ยถามหลวงพิชัยขึ้น พวกเรามีใครเป็นอะไรมากไหม พญาพิชัยได้กราบทูลว่า ไม่มีพระเจ้าค่ะ แต่กระหม่อมฉัน กำลังสำรวจอย่างละเอียด ทินได้กล่าวขึ้นว่าขอเดชะ ตอนนี้ขุนภักดี หลวงอภัยรณฤทธิ์และไอ้เชิง ยังหาไม่พบพระเจ้าค่ะ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน เจ้าตากจึงบอกว่าให้เร่งมือพวกเรา ช่วยกันค้นหาให้พบ ทหารอีกคนหนึ่งร้องมาแต่ไกล เร็ว ไปช่วยกันทางป่าริมทะเลทางโน้น หลวงพรหมเสนาหน้าตื่นแล้วร้องถามทหารไปว่า เพลานี้ขุนภักดี หลวงอภัยรณฤทธิ์และไอ้เชิง กำลังไปล้อมจับพญาจันทบูรณ์กับพวกอยู่ เจ้าตากร้องสั่งไปทันที เร็ว ตามไปจับพวกมัน และไม่จำเป็นอย่าฆ่าคนเป็นอันขาด เพราะเราเป็นคนไทยด้วยกัน ในอีกมุมหนึ่ง เสียงขุนรามกับหมื่นซ่อง ก็ยังไม่ยอมให้จับแต่โดยดี ขุนรามถามหมื่นซ่องว่าไอ้หมื่นซ่องเอาไงดีวะ เห็นเรือไกลๆนู่น ข้าพยายามจะไปให้ถึงเรือ เฮ้ย ถ้าใครไปถึงก่อน รอกันบ้างนะเว้ย หมื่นซ่องจึงตอบไปว่า ข้าเหนื่อยมาก เห็นท่าจะไม่ไหวแล้วนะ ข้าเกือบหมดแรงแล้ว ขุนรามจึงบอกว่าทนอีกหน่อยสิวะทนอีกหน่อย ซี่ของเชิง ก็ไม่ยอมลดละ จะบุกเข้าไปจับตัวขุนรามให้ได้ เชิงจึงร้องขู่ไปว่า มึงยอมให้กูจับตัวมึงเสียดีๆจะได้ไม่เสียเลือดเสียเนื้อ เฮ้ย เราเป็นคนไทยด้วยกัน ว่าไงวะ จะยอมให้จับหรือไม่ยอม หลวงอภัยร้องสำทับมาว่า กูรับรองว่า กูจะไม่ฆ่ามึง ไอ้ขุนราม ไอ้หมื่นซ่อง มึงวางดาบ มอบตัวซะ กูไม่ฆ่ามึง ขุนราม ยังแค้นและตอบไปว่า คนอย่างกู วางดาบเหรอไอ้หลวง หมื่นซ่องนั้น ใครก็รู้ว่าเป็นนักรบผู้เชี่ยวชาญ ในการใช้ดาบคนหนึ่งของเมืองระยอง มันยกดาบขึ้น และพุ่งมาหมายจะปักอกหลวงอภัย แต่เชิง หันมาเห็นจึงร้องขึ้น หลวงอภัยหลบ หลวงอภัยลบวูบลง พลางนึกในใจว่า ไม่ได้ไอ้เชิง กูก็คงตายไปแล้ว แต่ทว่าดาบ ของขุนราม กลับพุ่งเลยมาปักอกไอ้เชิงซึ่งอยู่ด้านหลังหลวงอภัยออกไป โอ้ย ท่าน คุณหลวงช่วยข้าด้วย ดาบมันปักอกข้า ขุนภักดีหันมาเห็นไอ้เชิงโดนดาบของขุนราม กัดฟันด้วยความโกรธ ไอ้หมื่นซ่อง ไอ้ขุนราม มึงนี่ฤทธิ์เยอะนักนะ เสียดายแท้ที่มึงไม่คิดจะช่วยบ้านช่วยเมือง คิดแต่จะกอบโกย ไม่เคยคิดที่จะกอบกู้ หลวงอภัยปราดเข้าช่วยไอ้เชิง อดทนหน่อยนะเว้ยเชิง แต่หลวงอภัยเหลือบไปเห็นเลือดไหลจากอกไอ้เชิงเป็นกอง พลางนึกในใจ ไอ้เชิงเอ๋ย เอ็งคงไม่รอดละวะ เอ็งมารับเคราะห์แทนข้าแท้ๆแล้วหลวงอภัย ก็กัดฟันพูดขึ้น ไอ้ขุนรามไอ้หมื่นซ่อง มึงอย่าอยู่เลย หลวงอภัยร้องตะโกนลั่น มึงต้องตายเพราะดาบของกู แล้วหลวงอภัยก็ผละจากเชิง ปราดเข้าไปที่หมื่นซ่อง และหวดดาบเข้าหาหมื่นซ่องอย่างเหมาะ หมื่นซ่องหลบได้ แต่เลือดก็ไหลอาบและได้แผลฉกรรจ์ไป หมื่นซ่องร้องโอ้ ด้วยความเจ็บปวดอย่าทำข้า ขุนภักดีหันไปถามไอ้เชิง ไหวไหมวะไอ้เชิง ไอ้เชิง หายใจระรวย เพราะเลือดออกมาก ข้าไม่ไหวแล้วคุณหลวง ข้าคงลาก่อน ข้าขอฝากความจงรักภักดีไปหาเจ้าตาก และ ข้าขอฝาก อีสร้อยของข้าด้วย เชิง สิ้นใจลง หมื่นซ่องไม่ยอมหยุด ปราดเข้ามาเล่นงานหลวงอภัย แต่หลวงอภัยก็หวดดาบลงไปที่หมื่นซ่องเต็มแรงอีกครั้งด้วยความแค้น แต่ดาบแค่เฉียวไปเป็นครั้งที่สอง ขุนรามร้องบอกหมื่นซ่องให้รู้ตัว เฮ้ยไม่ต้องกลัว ข้าจะช่วยเอง ขุนภักดี ร้องขึ้นว่า ช่วยเหรอ มึงจะช่วยให้มันไปนรกแล้วก็พอได้ มาเลยไอ้ขุนราม มึงกับกูมา เข้ามา ขุนรามเจ็บหนักร้องบอกหมื่นซ่องว่าเอ้ย ข้า ไม่ไหวแล้วเว้ย ข้า แล้ว หมื่นซ่อง ก็ขาดใจ ขุนภักดีได้จังหวะ ปราดเข้าหาขุนราม งั้นกูจะช่วยอนุเคราะห์มึงอีกคนนึงให้ไปนรกได้โดยสะดวก นี่แน่ เสียงดาบของขุนภักดีดังฉับ แต่ ขุนราม ร้องได้แค่โอะเดียว เลือดก็พุ่งราวกับท่อน้ำแตกแล้วนิ่งไป ขุนภักดีกัดฟัน สิ้นสุดกันทีไอ้เลวชาติ กูเสียดายฝีมือมึงนัก ที่กูต้องฆ่ามึงก็เพราะว่ามึงจะฆ่าพวกกูก่อน คนไทยด้วยกันแท้ๆ มาฆ่ากัน กูเสียใจเจ็บใจไม่แพ้กัน ขุนภักดีหันไปถามหลวงอภัย ไอ้เชิง ไอ้เชิงไหวไหมมันเป็นไงบ้าง หลวงอภัยตอบ ไอ้เชิงตายเสียแล้ว เทคหนึ่ง จะกล่าวฝ่ายเจ้าเมืองจันทบูรณ์ และเมียของเจ้าเมืองจันทบูรณ์ กับทหารใกล้ชิดจำนวนหนึ่ง ได้พากันลงเรือเล็กหนีเอาตัวรอด เจ้าเมืองจันทบูรณ์ได้ร้องบอกเมียและทหารของเขา ให้เร็วขึ้น ตอนนี้พญาตากและพวกมันเข้ามาในเมืองได้แล้ว เราต้องรีบหนีไปขึ้นเรือใหญ่ เร็ว เมียของเจ้าเมืองจันทบูรณ์ก็ร้องบอกเจ้าเมืองจันทบูรณ์ไปว่า จะเร็วได้ยังไงล่ะ ข้ายังเก็บข้าวของไม่หมด จะรีบไปแบบนี้ไม่ได้ เราต้องเอาสมบัติไปด้วย เจ้าเมืองจันทบูรณ์จึงตวาดไปว่า เจ้าอย่ามัวอ้อยอิงหาสวรรค์วิมานอะไร เดี๋ยวพวกมันมาถึงบ้านเรามันก็จับเอาตัวเราไปกุดหัวหมดเท่านั้นเอง เร็ว เมียของเจ้าเมืองจันทบูรณ์ ก็เถียงไปว่า คืนเราไปโดยที่ไม่เอาอะไรไปเลย เราจะไปกินอะไร ข้าไปอดอดอยากอยากอย่างแต่ก่อนไม่ได้แล้ว ข้ามีความสุขเสียจนชินชาแล้ว เจ้าเมืองจินบอกว่ากูมันไส้มึงเสียเหลือเกิน มึงจะเสร็จหรือไม่เสร็จกูไม่รู้กูจะไปแล้ว เมียเจ้าเมืองจันทบูรณ์ โอดครวญขึ้นว่า เวรกรรมแท้ๆ เป็นเมียเจ้าเมืองจันทบูรณ์ ทำไมมันถึงได้เป็นอย่างนี้ไปได้ เราไม่เคยคิดร้ายกับพญาตากเลย เราอยู่บ้านเมืองของเราดีๆนี่แหละ บอกแกแล้วนะว่าอย่าไปคบไอ้หมื่นซ่องไอ้ขุนราม เห็นไหม มันพาเรื่องร้ายมาหาเราจนได้ ทหารใกล้ชิดคนหนึ่ง ที่กำลังจะพาเจ้าเมืองไปได้ร้องบอกขึ้นว่า นายท่าน รีบเดินทางเถอะ เดี๋ยวจะไม่ทันการ เมียเจ้าเมืองจันทบูร ก็บอกไปว่า แล้วนี่ข้าเป็นเมียเจ้าเมือง เจ้าเมืองไม่ได้บอกข้าสักคำว่า จะหนีไปทางใด ทหารใกล้ชิดจึงตอบมาว่า ท่านจะต้องหนีไปทางเมืองพุทธไทยมาศ รีบไปเถอะนายท่าน ไม่มีเวลาแล้ว ฟังกำลังเพลินๆก็เวลาหมดลงครับ ติดตามรับฟังได้ใน EP ต่อไป ซึ่งจะอยู่ใน YouTube Facebook และสื่อสารอื่นๆ ขอบคุณผู้ให้สัญญาณถ่ายทอดคือ YouTube Facebook และก็สัญญาณอื่นๆ ขอบคุณท่านที่กดไลค์กดแชร์ ติดตามรับฟังกันได้ในตอนต่อไปครับสำหรับวันนี้สรนันทน์ ร.เอกวัฒน์ผู้เล่าเรื่องตามรอยพญาตากไปกู้ชาติหมดเวลาแล้วครับ พบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ